เสียงกรี๊ดเบาๆนะฮะ เป็นกำลังใจหน่อยดูซิว่าคนไทยที่อยู่ที่เอเชียทิกเดอะริเวอร์ฟรอนต์เสียงดังขนาดไหน ขอเสียงหน่อยแล้ว
เอาละค่ะ
แน่นอน
นับถอยหลังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
อ้าว 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1สวัสดีปีใหม่ Happy New Year
สวัสดีนะคะปี 2014 ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการเปิดศักราชปี 2014 นะคะ ที่ยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ
ครับผมคุณจอยสวัสดีปีใหม่ Happy New Year นะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะคะ
สวัสดีปีใหม่ชาวไทยที่อยู่เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ด้วย Happy New Year
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ
และก็สำหรับชาวไทยนะครับที่อยู่ทั่วประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณผู้บริหารทุกท่านนะคะ ขอบคุณศิลปินของเราในวันนี้นะคะ คุณทาทายังค่ะ คุณยูจิและคุณไอซ์ศรัณยูคุณลิเดียสตาร์ค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณทุกศิลปินนะที่มาร่วมเขาดาวเข้าสู่ปีใหม่พร้อมกัน ตอนนี้ถึงปีม้าแล้วและพลุสวยงามมาก พลุบนท้องฟ้าที่ส่องสว่างนี้นะครับ ก็ถือว่าให้เป็นแทนคำอวยพรของพวกเราทุกคนนะครับ ชาวเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ที่อยู่ที่นี่นะครับ ที่เป็นชาวไทยทุกคนเนี่ย ขอให้กำลังใจไปสู่ชาวไทยทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกเลยแล้วกันนะครับ ขอให้มีความสุขสว่างสดใสตลอดปี 2014
แต่ว่ากิจกรรมของเรานะคะก็มีไปจนถึงตี 2เลยนะคะ และตอนนี้ค่ะระหว่างที่เราชมความสวยงามของพลุนะคะยังไงเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะแล้วช่วงหน้านะคะ เรามีของขวัญที่สวยๆมาฝากทุกคนกันค่ะ
ครับผมเจอกัน
เอาละค่ะตอนนี้นะคะต้องบอกว่าท้องฟ้านะคะที่เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์นะคะก็สวยงามไปด้วยพลุเลยนะคะ
ใช่ครับไม่น่าเชื่อว่าบรรยากาศนะฮะริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ จะทำให้เราสดชื่นเข้าสู่ปีใหม่ได้ขนาดนี้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่าพลุขึ้นจากทุกทิศทางเลยนะคะทางฝั่งโน้นด้วยนะคะแล้วก็ฝั่งทางเอเชียทีคด้วยนะคะก็เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยนะคะฉลองปีม้าของเราค่ะ
โอ้โห มี ใช่ครับ ใช่ครับสุขสว่างนะฮะส่องทางให้กับปีใหม่มีสิ่งที่ดีๆขึ้นนะครับขอให้แต่ละคนมีความสุขมากๆครับผม
ใช่แล้วค่ะเราก็ขอ สวัสดีปีใหม่นะคะไปยังคนไทยทั่วโลกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนนะคะ ตอนนี้ที่ประเทศไทยของเราก้าวเข้าสู่วันใหม่แล้วค่ะ
ใช่ครับซึ่งตอนนี้อยากจะให้ทุกคนนะฮะยิ้มสยามนะฮะแบ่งปันกันนะครับร่วมกันสามัคคีแบ่งปันสิ่งดีๆให้กันนะครับผมยิ้มให้คุณแล้วให้ส่งไปถึงทั่วโลกอย่าลืมยิ้มกลับมาหรือยิ้มให้คนรอบข้างคุณนะครับให้ทุกคนมีความสุขไปพร้อมกันในปีนี้นะฮะปี 2014 นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ เราจะเห็นนะคะบรรยากาศตอนนี้ค่ะ เย็นสบายมากๆเลยนะคะรวมถึงพลุมีขึ้นจากกลางน้ำด้วยนะคะ
ใช่ครับพลุที่ขึ้นจากกลางน้ำนะมีพลุหลากหลายรูปแบบทีเดียวนะครับโอ้โห
ใช่แล้วค่ะเราก็มีลูกบอลสีสวยนะคะ
ใช่แล้วก็มี
เพิ่มบรรยากาศค่ะ
ชิงช้าสวรรค์นะครับ กับแลนด์มาร์คสวยๆนะที่ AJT The Riverfront แห่งนี้
ค่ะและที่สำคัญนะคะ การนับเขาดาวของเราค่ะ ก็ได้ผ่านถ่ายทอดผ่านรอยเตอร์ด้วยนะคะที่คนทั่วโลกค่ะ ก็จะได้นับถอยหลังไปพร้อมๆกับเราด้วยค่ะ
ครับผมเอาละครับโอ้โห
นะสวยงามมากๆเลยนะคะ มาจากทุกทิศทางเลย
แน่นอนครับพี่จอยบอกอยากให้พวกเราโบกมือทุกคนครับตอนนี้ทำไมพี่จอยทำไมฮะพี่จอยจะถ่ายรูปนะฮะบอกได้ฮะ
บอก นะ
ถ่ายรูปดีกว่านะฮะไหนๆเราก็อยู่เราไม่ได้มีโอกาสถ่ายรูป
ช่วงโฆษณานะคะยังไงช่วยชูมือขึ้นหน่อยได้ไหมคะ
ตอนนี้พักโฆษณาฮะ
เราจะได้แบบว่าโพสต์ภาพลง Facebook IG ของพวกเรานะคะ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ เราใช้มือกีตาร์นิวจิ๋วได้ฮะนี่ฮะ นี่เลยนะฮะ
โอเคค่ะด้านหลังนะคะโบกมือขึ้นสูงๆเลย ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ เราก็จะเข้าสู่ช่วงของคอนเสิร์ตนิวจิ๋วกันแล้วนะคะ
ใช่แล้วนะครับโอ้โหตอนนี้บรรยากาศบนเวทีเป็นบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองมากๆฮะ ลูกโป่งเต็มไปหมดเลยฮะไม่ถึงฮะ
แรงไหมอ่ะ
เอาละครับวันนี้ความสนุกของเรายังยาวไปถึงตี 2เลยอยากจะรู้จังว่าคนไหนที่อยู่นะที่นี่ไหวกันหรือเปล่า ขอให้สุดนะตอนนี้ก้าวเข้าสู่ปีใหม่กันแล้วนะฮะโอ้แต่ละคนเริ่ม หน้าแก่ขึ้นเหมือนกันนะฮะ <laughs> รอเล่นปีเดียวเองหน้าสดใสเหมือนเดิมแหละ
ไม่ได้เร็วขนาดนั้น ใช่สดใสสวยงามเลยนะคะ
นะครับตอนนี้พักโฆษณาอยู่เราก็ชิวๆกับพลุระหว่างทางนะโอ้ซึ่งตอนนี้มาจากทุกที่เลยนะ happy มากๆ
สวยงามมากจริงๆเนอะที่เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์เนี่ยนะคะเพราะว่าบรรยากาศอยู่ริมน้ำอ่ะเย็นสบายไม่หนาวไปด้วยนะคะวันนี้
ใช่แล้วถือว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของเมืองไทยนะครับที่เป็นไลฟ์สไตล์ที่ทุกคนมาเที่ยวกันได้ช้อปปิ้งก็ได้นะจะมีจัดมินิคอนเสิร์ตเบาๆ
โอ้สวยมากเลย โอ้สวยงามมากๆค่ะ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มราชา เอาละครับกลับเข้าสู่นะฮะการถ่ายทอดสดนะ Asiatique Festival Countdown 2014 นะตอนนี้แม่พลุยังแตกกระจายนะส่องสว่างสดใสนะในปีใหม่ปี 2014 นี้อยู่เลยฮะคุณจอย
ใช่แล้วค่ะทำให้ท้องฟ้าที่นี่สว่างไสวไปด้วยพลุเลยนะคะจะต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะเรามีของขวัญชิ้นพิเศษนะคะที่สวยงามและเชื่อว่าคุณเป๊กจะต้องชอบที่สุดในค่ำคืนนี้แน่นอน